ฮัลโหลแม่
ทำอะไรอยู่ลูก
ก็หาข้อมูลสอบเข้ามหาลัยแหละ
อย่านอนดึกนะ วันนี้วันพระสวดมนต์ด้วยนะลูก
จ้า จะเข้าอินเตอร์ก็ต้องสอบ IELTS จะไปเรียนต่างประเทศก็ต้องสอบ IELTS IELTS นี่มัน ไม่ต้องสอบไม่ได้เหรอวะ
คุณน้องกลัว IELTS อยู่เหรอคะ
กลัวพี่อะค่ะ
โทษทีที่ทำให้ตกใจ พี่แค่จะมาบอกว่า IELTS หนีไม่พ้นหรอกค่ะคุณน้อง
แต่มันก็น่ากลัวดีนะคะพี่
ถ้าอยากหายกลัว ลองไปที่ InterPass ดูสิ
อืม ชื่อวัดเหรอคะ
อืม ชื่อโรงเรียนที่เนี่ยเขาสอน IELTS มากว่า สิบ ปีแล้วนะ เขารู้ดีว่าทั้ง สี่ ทักษะจะต้องฝึกฝนยังไง
โห speaking ยากจะตาย
อุ้ยแต่ว่าเขามี native speaker สอนจ้า
Writing เงี้ยใครจะไปเขียนเป็น
อืมเขาตรวจ Writing ให้ไม่จำกัด
Reading ใครจะไปอ่านทัน
โอ้ยชิล reading เขามีเทคนิค listening ก็มี
อืม ก็น่าสนใจดีนะ แต่ที่นี่ต่างจากที่อื่นยังไงอะ
ต่างสิ เพราะที่นี่เรามี หนึ่ง Test Bank คลังข้อสอบ IELTS ให้ฝึกฝนได้ไม่จำกัด สอง IELTS Camp และก็ Simulation Test สาม ได้ทดลองเรียนและสอบก่อนใครในสถานที่สอบจริง เพราะ InterPass เป็นตัวแทนศูนย์สอบกับทาง ไอ ดี พี สี่ มีพี่โค้ชพร้อมให้คำปรึกษาและวางแผนการสอบ ห้า หากสงสัยหรือมีคำถามเกี่ยวกับ IELTS เรามี iSupport พร้อมตอบคำถามครบทุกเรื่อง
ต่างจริง แล้วอยากสมัครต้องทำไงอะคะ
ถ้าอยากสมัครก็ add ไลน์ at InterPass เข้าไปได้เลยค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
บอกแล้ว IELTS อะไม่น่ากลัวเท่าผีหรอก